มาเริ่มเปิดบัญชี Dime กันนะคะ คราวแรกก็เข้าไปที่ App Store เลยเนาะ แล้วก็search Dime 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 นะ Dime Dime ก็ขึ้นมานี่เลยค่ะ เจ้าแอปเขียวๆ Finance for All อันนี้นะ เราก็กด get เข้าไปดาวน์โหลดแอปมาให้เรียบร้อยคราวนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้า user interface นะคะ เราก็ get แอปมาให้เรียบร้อยเลย เริ่มต้นที่เขาก็จะให้เอาอ่านข้อตกลงหรือเงื่อนไขในการใช้บริการ แล้วก็เลื่อนไปถึงข้างล่างไงเนาะ อ่านให้เรียบร้อย แล้วเขาก็ต้อนรับเราจ้า Welcome to Dime your goal are our goal อันนี้นะคะก็จะมี Mutual Fund แล้วก็ US Stock Information นะ แล้วก็เป็นการมอนิเตอร์แล้วก็จัดการทรัพย์สินทำให้เราสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วก็มีการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยนะคะ ใครที่สับสนเนาะก็สามารถอ่านเป็นภาษาไทยได้นะ เราก็สามารถเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้นะคะ จากนั้นค่ะเมื่อพร้อมกันแล้วนะ เราก็เริ่มต้นกับ Dime ได้เลยนะคะ เริ่มต้นง่ายๆนะคะ เราก็แค่กรอกอีเมล หรือเราอาจจะเข้าใช้งานด้วย Google Facebook หรือว่า Apple เนาะ กรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา create รหัสผ่าน แล้วก็กดยืนยันเข้าไป อนุญาตให้เขาเข้าถึงข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็จะได้เป็นหน้าแรกแบบนี้นะคะ เป็นหน้าแรกแบบนี้เลยนะ เขาก็จะมีบอกเรานะคะ ว่าเป็นเรื่องการลงทุน การเปิดบัญชีเดี๋ยวหมิวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาโฟกัสกันที่การเปิดบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงเนาะ ที่ว่าสูงเนี่ยคือสูงสุดถึง 3% เลยนะคะ โดยเขาให้รายละเอียดว่าเขาจะให้ดอกเบี้ย 3% เนี่ยกับวงเงินฝากที่ไม่เกิน 30,000 เนาะ ก็เหมาะกับคนที่งบน้อยแล้วก็เริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ เขาก็มีแบบทดสอบค้นหาตัวละคร Dime ของเรานะ เราก็ลองไปทำแบบทดสอบกันดูนะคะ ตอนนี้มาเริ่มเปิดบัญชีกันก่อนดีกว่านะคะ เข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นเปิดบัญชีกันเนาะเขาก็จะบอกว่าเปิดทีเดียว 3 บัญชีเลยนะคะ บัญชีออมทรัพย์ บัญชีกองทุนรวม แล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ต่างประเทศค่ะ พร้อมแล้วก็กดเปิดบัญชีค่ะ แล้วก็อ่านอีกครั้งหนึ่งนะยืนยันความเข้าใจค่ะ ดอกเบี้ยสูงถึง 3%ฝากโอนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำ ถ้าเข้าใจแล้วก็คลิกเข้าใจค่ะ แล้วก็ไปกันเลยเริ่มต้นนะคะ ด้วยการที่เรากรอกชื่อนามสกุลของเราไปกันนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาไทยเท่านั้น หลังจากนั้นก็ระบุข้อมูลในบัตรประชาชน เลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด วันหมดอายุ แล้วก็เลขหลังบัตร Laser ID ของบัตรประชาชนของเรานะคะ ใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็เขาก็จะถามแล้วให้เรายินยอมแล้วก็พูดถึงเงื่อนไขต่างๆนะคะแล้วก็กดยอมรับไปแล้วก็กดถัดไปนั่นเองนะคะรายละเอียดของข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะคะก็ลองอ่านกันดูได้นะคะทั่วไปนะแล้วก็มีเรื่องของการผูกพันตามสัญญารวมถึงการขอเปิดบัญชีต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจะเปิดบัญชีออมทรัพย์กับธนาคารเกียรตินาคินบัญชีกองทุนรวมกับ kkp Dime นะคะแล้วก็บัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศ Offshore Account ใครที่กำลังยังงงๆอยู่นะคะเดี๋ยวมิวจะมาสรุปให้อีกทีนะสัญญาแต่ตอนนี้นะคะถ้าเกิดเข้าใจแล้วก็รับทราบแล้วก็ตกลงกันไปไม่ต้องกังวลนะคะเปิดแล้วไม่ใช้ก็ได้นะหลังจากนั้นค่ะเขาก็จะมีให้เรายืนยันตัวตนนะก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะยืนยันกับธนาคารไหน kkp KBank หรือว่ากรุงศรีนะแล้วก็มาเลือกระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ค่ะซึ่งแบบทดสอบความเสี่ยงนะคะก็เป็นหลักการทั่วไปในการเริ่มต้นลงทุนเนาะทดสอบความเข้าใจแล้วก็ระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะคะแล้วก็มาดูว่าผลได้เป็นยังไงบ้างยังมิวก็ได้เป็นความเสี่ยงสูงนะ หลังจากที่ทำแบบประเมินความเสี่ยงเสร็จแล้วเราก็มายืนยันข้อมูลตอบคำถาม FATCA นะคะแล้วก็ตรวจเช็คข้อมูลที่อยู่ข้อมูลพื้นฐานข้อมูลต่างๆของเราทำ FATCA ระดับความเสี่ยงต่างๆนะคะ ก็มาตรวจสอบอีกทีหลังจากนั้นก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วค่ะก็ยืนยัน OTP ทางโทรศัพท์ของเราแล้วก็มาสร้างรหัส PIN กันนะคะ รหัส PIN เนี่ยเป็นเลข6ตัวค่ะก็แล้วแต่เลยว่าอยากจะเป็นแบบไหนนะเลขอะไรบ้างเอาเลขมงคลอะไรก็ได้หลังจากนั้นก็ยืนยันเข้าไปค่ะ แล้วก็รอ Dime นะคะเปิดบัญชีให้เรา3บัญชีนะบัญชีออมทรัพย์ dime save บัญชีกองทุนรวมแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ต่างประเทศค่ะหลังจากที่เปิดบัญชีเรียบร้อยค่ะเราก็เข้าระบบอีกครั้งหนึ่งเนาะมาตรวจเช็ค สถานะของเรากันเราก็จะได้รับอีเมลแบบนี้นะว่าเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะมี dime save นะคะยอดเงินตอนนี้ยังเป็น0 บาทอยู่เนาะแล้วก็มี Dime USD ค่ะสำหรับเป็นบัญชีเงินในสกุล USD ด้วยนะคะเก๋มากเลยนะเราก็สามารถตรวจเลขบัญชีนะคะทางธนาคารเกียรตินาคินได้จากตรงนี้เลยนะรวมถึงก็จะมี Account ของเรานะคะอันนี้ไม่มีสมุดบัญชีนะเราสามารถดูรายการ transaction ต่างๆได้ในแอปพลิเคชันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็เปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะก็สามารถโอนเงินเข้าไปได้เลยนะคะ 30,000 บาทแรกนะคะได้ 3% หลังจากนั้นก็ได้ที่ 1% ตามตารางนี้นะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเปิดบัญชีกับ Dime นะคะแล้วรายละเอียดผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะเดี๋ยวมิวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีในโอกาสถัดๆไปนะคะตอนนี้ก็ enjoy แล้วก็เริ่มฝากเงินกับบัญชีดอกเบี้ยสูงไปกันก่อนนะ โอเคขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวเจอกันจ้า